อยากสำเร็จต้องฟังกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก จิมโรน จิมโรนเนี่ยเป็นกูรูด้านการพัฒนาตัวเอง ด้านการประสบความสำเร็จ เป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เป็นนักเขียน และที่สำคัญเป็นอาจารย์ของโทนี่โรบินด้วยครับ รวมไปถึงเป็นที่ปรึกษาให้กับคนมากมายที่เป็นคนดัง เช่นไบรอันเทซี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราจะประสบความสำเร็จ เราจะใช้แนวคิดของจิมโรนไปใช้กับชีวิตประจำวันได้อย่างไร ไปดูกันครับ ข้อหนึ่ง คุณจ้างคนอื่นให้วิดพื้นแทนคุณไม่ได้ หากว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะต้องทำมันด้วยตัวเอง ถ้าคุณต้องการได้ประโยชน์จากมัน ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย การยืดกล้ามเนื้อ การทำสมาธิ การอ่าน การศึกษาต่างๆ หรือแม้กระทั่งการนึกภาพความสำเร็จ การกล่าวคำยืนยัน หรือว่าการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ คุณจะต้องเป็นคนที่ทำเองทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครสามารถสร้างความสำเร็จแทนคุณได้ เพราะฉะนั้นจิมโรนเขาบอกว่า ผมจะให้แผนที่นำทางกับคุณ แต่คุณจะต้องขับรถไปเอง ผมจะสอนกฎต่างๆให้กับคุณ แต่คุณจะต้องนำไปประยุกต์ใช้เอง ถ้าคุณเลือกที่จะทุ่มเทความพยายาม ผมสัญญาว่าคุณจะได้รับผลตอบแทนนั้นอย่างคุ้มค่าแน่นอน นั่นหมายความว่าความสำเร็จเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประโยคเมื่อสักครู่นะครับ ไบรอัน เทซี่ก็นำมาสอนเหมือนกันในหนังสือกินกบตัวนั้นซะ อย่างที่บอกนะครับ จิมโรนเนี่ยเป็นที่ปรึกษาให้กับคนดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไบรอัน เทซี่ โทนี่ โรบิน และอีกมากมายบนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นประโยคเหล่านี้จะคล้ายคลึงกันจริงไหมครับ ความสำเร็จเป็นเรื่องของความรับผิดชอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หากคุณจะเริ่มทำอะไรบางอย่างและทำมันให้จบก็อยู่ที่ตัวคุณ หากคุณจะล้มเหลวมันก็อยู่ที่ตัวของคุณ เพราะฉะนั้นหากเราตัดสินใจแล้วว่าเราจะชัดเจนกับเป้าหมาย และรับผิดชอบตัวเองอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พาตัวเองลุกขึ้นมาลงมือทำ พาตัวเองขึ้นมามีวินัย นั่นก็คือตัวคุณ เพราะฉะนั้นคุณจ้างคนอื่นให้วิดพื้นแทนคุณไม่ได้ คุณจ้างคนอื่นให้สำเร็จแทนคุณก็ไม่ได้ คุณให้ใครเนี่ยลงมือทำแทนคุณก็ไม่ได้ อย่าคาดหวังความสำเร็จที่มาจากคนอื่น ทุกอย่างเริ่มต้นจากความรับผิดชอบที่คุณจะตัดสินใจที่จะเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้อสอง อย่าทำให้ปัญหานั้นมันเล็กลงไป อย่าทำให้ปัญหานั้นมันหายไป แต่จงทำให้ตัวคุณเนี่ยเก่งมากขึ้น มีทักษะในการรับมือกับสิ่งนั้นมากขึ้น อย่าทำให้ทุกอย่างมันลดน้อย แต่จงขยายตัวคุณให้ใหญ่กว่าทุกสิ่ง คนส่วนมากเนี่ยอยากจะให้ปัญหาเนี่ยมันหายไปให้หมดเลย อยากจะให้ปัญหาเนี่ยมันไม่มี มันเป็นไปไม่ได้ครับ ยิ่งคุณประสบความสำเร็จสูงมากขึ้นเท่าไหร่ คุณจะเจอแรงเสียดทานแรงกดดันเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นจงขยายตัวเองให้มีระดับที่สูงขึ้น เพราะคนส่วนมากอยากจะลดระดับของปัญหา ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย คุณเพียงต้องขยายตัวเองให้ใหญ่มากขึ้นเท่านั้น ข้อสาม จงให้คุณค่ากับเวลาที่คุณมีทั้งหมดในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นนาที วินาที จงใช้เวลาแต่ละวันอย่างคุ้มค่าจริงๆ ให้มั่นใจว่าเราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทุกคนเนี่ยสร้างคุณค่าแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นหากคุณเองอยากจะเป็นเศรษฐีและประสบความสำเร็จ คุณต้องใช้เวลาทุกนาทีให้มีคุณค่า ไม่ใช่ว่าปล่อยเพ้อฝันไปวันๆ ปล่อยทุกอย่างผ่านไปอย่างง่ายๆ อย่าคาดหวังว่าเวลาเนี่ยจะย้อนกลับไปได้ ไม่เคยมีเวลาย้อนกลับไปได้ มีเพียงแค่ปัจจุบันและไปข้างหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงใช้เวลาแต่ละวันให้ดีที่สุด ข้อสี่ ไม่ใช่ว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาจะไม่เคยผิดพลาด หรือว่าล้มเหลวอะไรเลย แต่การผิดพลาดนั้นจะเป็นหายนะครั้งยิ่งใหญ่กับคุณก็ต่อเมื่อ คุณโทษตัวเอง คุณโทษคนอื่น คุณโทษทุกสิ่งบนโลกใบนี้ โดยไม่กลับมาดูว่าบทเรียนของคุณเนี่ยมันคืออะไร คนเราทุกคนเนี่ยเกิดมาไม่เคยมีความสมบูรณ์แบบ มันต่างมีข้อผิดพลาดกันทั้งนั้น แต่ว่าใครเนี่ยจะเรียนรู้มากกว่ากัน ใครเรียนรู้ได้เข้มข้นกว่า คนนั้นก็ประสบความสำเร็จได้มากกว่า เพราะบางทีเพชรและคุณค่าบางอย่าง อาจจะมาผ่านบทเรียนอันนั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเรียนรู้มากกว่าที่จะโทษคนอื่น ข้อห้า เมื่อคุณประสบความสำเร็จ กล้าบอกกับตัวเองว่าฉันสามารถมีความสุขได้ทุกๆด้านของชีวิต ไม่ใช่มีเพียงแค่เงิน คนเราเนี่ยจะต้องมีทั้งความสุข สุขภาพที่ดี มีความรักความสัมพันธ์ที่ดี ทั้งกับคนรักของเรา และครอบครัวของเรา มีการท่องเที่ยว มีศิลภาพในเรื่องของเวลา มีการให้ มีความสงบสุขภายในจิตวิญญาณ เพราะฉะนั้นจงกล้าตั้งเป้าหมายทุกๆเรื่อง เพราะว่าคุณสามารถได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ เพียงแค่คุณรับผิดชอบที่จะมีมันตามที่คุณอยากจะมีจริงๆ ข้อหก คุณต้องรู้ว่าคุณต้องทำอะไร นั่นคือการมีวินัยสูงสุดกับตัวเอง อะไรที่คุณจะยืดหยุ่นกับตัวเอง อะไรที่คุณจะไม่ยืดหยุ่นกับตัวเอง คุณจำเป็นต้องรู้ว่าวินัยอะไรที่คุณต้องทำ และสิ่งสำคัญ วินัยนี้จะถูกครอบโดยนิสัย นิสัยที่ใช่ วินัยที่ใช่ จะนำมาซึ่งการประสบความสำเร็จ และคนสำเร็จเขาทำเพียงเรื่องเล็กๆ สิ่งง่ายๆ เวลาสั้นๆ แต่เขาแค่ทำทุกวันสม่ำเสมอ คุณสามารถทำสิ่งเดิมบนความตื่นเต้นได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณไม่คู่ควรกับความสำเร็จเลย เพราะคนสำเร็จเนี่ยเขาทำเรื่องเดิมซ้ำๆ แล้วก็พัฒนาต่อยอดไป คุณสามารถอยู่กับสิ่งที่เป็นคุณได้หรือเปล่า หรือสิ่งที่คุณอยากจะเป็นนานๆได้หรือเปล่าครับ ข้อเจ็ด สภาพแวดล้อม สังคม และคนที่คุณคบ มีผลกับคุณมากๆ ต่อพลังงาน ความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ จงเรียนรู้ที่จะมีความสุขและความสำเร็จ อยู่กับคนที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ และสถานที่ที่ใช่ มันจะเอื้อต่อพลังงาน และทัศนคติของคุณ ให้ไปสู่การประสบความสำเร็จ ข้อ แปด ร่างกายเป็นเพียงสิ่งเดียวที่คุณไม่สามารถที่จะทำให้มันกลับคืนมาใหม่ได้ จงดูแลสุขภาพให้ดี มีอายุที่ยืนนาน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ รับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ ดื่มน้ำเนี่ยให้มากที่สุดเป็นน้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง ดูแลสุขภาพให้ดีเพราะว่าหากคุณไม่สามารถมีสุขภาพที่ดี คุณไม่สามารถไปหาเงินได้อีกเลย จงมีความสุข มีทรัพย์สิน และมีสุขภาพที่ดี พร้อมกับเวลาและคนรักที่คุณต้องการ ข้อ เก้า อย่ามีความสุขเมื่อคุณประสบความสำเร็จ แต่จงมีความสุขในระหว่างที่คุณเดินทางไปสู่การประสบความสำเร็จ หลายคนเนี่ยมีความสุขต่ำจนเกินไป จนไม่มีนิยามของคำว่าความสุขอีกแล้ว มีแต่เงินเงินเงินและความสำเร็จเท่านั้น แต่อย่าลืมว่าคุณก็มีชีวิตเหมือนกัน ความสำเร็จเนี่ยมันไม่มีอะไรมากกว่าการที่เราเนี่ยได้มีความสุขในสิ่งที่เราทำและระหว่างทางที่เราเป็น เพราะฉะนั้นความสุขเป็นสิ่งสำคัญที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนให้กับคุณได้ดำเนินต่อไป และความสุขเป็นแรงกระตุ้นให้คุณเนี่ยมีนิสัยที่ใช่ ในเวลาที่ใช่ สังคมที่ใช่ ข้อ สิบ การลงทุนในตัวเองเป็นสิ่งที่เพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ และจงวางแผนให้กับตัวคุณว่าคุณจะเรียนรู้ให้มากที่สุดในทุกๆเรื่องที่คุณมีโอกาสจะเรียนรู้ เข้าสัมมนาฟังพอดแคสต์ หรือว่าทำให้ตัวเองเป็นคนที่เก่งขึ้น มูลค่าของตัวคุณไม่มีวันเสื่อมถอยลง ไม่เหมือนกับรถ บ้าน และทุกๆอย่างที่คุณซื้อเป็นของใช้ ทุกๆอย่างมันลดลงได้ ไม่เหมือนกับตัวคุณ จงกล้าลงทุนกับตัวเอง เพื่อเปลี่ยนชีวิตของตัวเอง และจงฝึกวางแผนชีวิตว่าคุณต้องการสิ่งใดกันแน่ในชีวิต หากคุณเนี่ยรู้ว่าตัวเองมีคุณค่ามากแค่ไหน ก็ต้องวางแผนเอาคุณค่านั้นใส่ไปในแผนของคุณด้วย และใช้แผนนั้นทำตามแผนทุกๆวันสม่ำเสมอ คุณจะค้นพบว่าความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลเลย เพราะว่าคนสำเร็จเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่ลงทุนกับตัวเอง แล้วก็กล้าวางแผนว่าฉันเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไร ฉันจะมีการทำงานเป็นแบบใด จงกล้าออกแบบชีวิตของตัวเอง เป็นยังไงกันบ้างครับ แนวคิดด้านการประสบความสำเร็จจากจิมโรน ซึ่งเป็นกูรูด้านความสำเร็จระดับโลก หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครชอบบทความดีๆแบบนี้พิมพ์ให้หน่อยครับว่าชอบ Motivation Podcast สวัสดีครับ